นี่ค่ะ
ว่าบ้าน
ก็ไม่ไม่
ได้ดังจุก
อย่างเกณฑ์ได้นะ
อยากไปทำงานแล้วเพราะโมโหใส่แบบโยนปุ้มใส่หน้าโยนใส่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้เป็นเช้าที่แววไม่อยากออกไปทำงานเลย แววเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีความรู้สึกแบบตื่นมาแล้วไม่อยากไปทำงานเลย การที่เรารู้สึกว่าไม่อยากไปทำงานมันก็มีหลายเหตุผลด้วยกันนะคะ เหมือนแวววันนี้ที่แววไม่อยากไปทำงานแววก็มีเหตุผลมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ทำให้แววรู้สึกไม่มีกำลังใจไปทำงาน เดี๋ยววันนี้แววจะมาเล่าให้ฟังเนาะก่อนอื่นเนี่ยว่าจะพาเพื่อนๆไปเตรียมอาหารเช้ากันก่อนค่ะ อยู่อเมริกาชีวิตแววก็ปกตินะคะ ไม่ได้หรูหราอะไร แววก็จะทำอาหารเช้าวันนี้ก็จะทำขนมปัง จริงๆถ้าว่าออกไปซื้ออาหารเช้าทุกวันนะคะ จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดเนาะ มันไม่มีหมูปิ้งไก่ทอดข้าวเหนียวเหมือนบ้านเรา ตัวนั้นก็จะแพงนะคะ ถ้าว่าไปซื้อทุกวันอาหารกินข้างนอกทุกวันเนี่ยมันก็ใช้เงินเยอะ ถ้าอะไรประหยัดได้ว่าก็ประหยัดวันนี้ว่าก็จะทำแซนด์วิชเนยถั่วนะคะ นี่ก็จะเป็นเตาอบที่เราเพิ่งซื้อมา ไม่แน่ใจว่าเคยใช้ไปหรือยังในวิดีโอนะคะ ตัวนี้ก็ไม่แพงมาก วันนี้ก็ใส่เป็นเนยถั่วนะคะ ก็เราก็อาศัยการตื่นเช้าก่อนหน่อยเพื่อที่จะมาเตรียมอาหารเช้ากินให้เรียบร้อยก่อนไปทำงานค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกาแฟค่ะ กาแฟตัวนี้ก็จะเป็นกาแฟที่เราสั่งมาจากไทยเลยนะคะ เป็นกาแฟโปรดของแววเลยที่แบบเป็นกาแฟสุขภาพนะคะ แล้วก็แคลน้อยตัวนี้ก็ทานทุกวันค่ะ ช่วยเรื่องผิวพรรณช่วยเรื่องอ่าควบคุมน้ำหนักควบคุมหิวนะคะ ตัวนี้ก็จะอร่อยมากๆเลย เป็นกาแฟของพนันชิตาค่ะ ตัวนี้แววก็ดื่มมาหลายเดือนละก็ชอบมากๆ กลิ่นหอมเหมือนกาแฟสดเลยนะคะ อ่า นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็อันนี้ก็ขนมปังหน้าตาที่เราทำมา บางวันเราก็จะทำเป็นแฮมชีสนะคะ แต่ว่าวันนี้แบบรู้สึกอยากกินเป็นเนยถั่วก็เลยทำเป็นเนยถั่วนะคะ ร้อน
อู้ร้อนร้อนร้อน
ร้อน ในวันที่เราแบบอ่อนแอรู้สึกหมดกำลังใจนะคะ สิ่งที่เราทำเลยก่อนไปทำงานก็คือสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะ ปลุกกำลังใจขึ้นมาโดยการโทรหาคนที่บ้านนะคะ และคนนั้นก็คือเป็นแม่ของแววเอง
อืม แกงอะไรที่บ้าน
ไม่ บ้านแม่เจ้าต้มไก่กับที่ป่า
ต้มใส่กี่มิลนะ
มัน
อืม
ไม่ได้เปล่าหรอกยางเปล่า
อ๋อว่ากับต้มแล้ววันก่อนต้มไก่ใส่กี่ปลา
ตัดลาวตัวเดียว
อืมยางแป้งมาบ้างนี่
จุ่มยี่เอ็ด หกสิบว่าบาท
ก็ไม่ไม่
ได้ดังจุด
อย่างเกณฑ์ได้นะ
มี train นะคะ นี่ อารมณ์แบบ เขาจัดที่นั่งให้เราแล้วอะ ไม่ได้บังคับให้นั่งแยกนะคะ เนี่ยจัดที่นั่งอะ W หายไปตัวหนึ่งน่าจะเขียนไม่พอ นี่นะคะ ก็วันนี้ว่าไป train เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงรู้สึกแบบไม่อยากไปทำงานแล้ว เพราะว่าเจอลูกค้าแบบนี้นะคะ คือจริงๆอะแวว เจอลูกค้าแบบอารมณ์เสียใส่ลูกค้าแบบขี้วงขี้วีนตั้งแต่อาทิตย์สองอาทิตย์แรกที่เราเริ่มทำงานโดยเฉพาะ ตอนที่แบบเวลาลูกค้ามาทำธุรกรรมอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเขาต้องรอ โดยเฉพาะตรงเขาจะชอบมาตรง drive thru drive thru ที่แบบ ทำธุรกรรมผ่าน drive thru ไม่ต้องเข้ามามาในธนาคาร ซึ่งที่ไทยเราเราไม่เคยเห็นนะคะ คิดว่าน่าจะไม่ยังไม่มีแต่ว่าที่อเมริกาเนี่ย ธนาคารทุกธนาคารจะมี drive thru หมดเลย คือสะดวกมากๆ แล้วลูกค้าส่วนใหญ่อะเขาก็จะแบบ รอนานอะไรเงี้ย คือ คือบางทีแต่ละอย่างอะเราต้องใช้เวลาเนาะเขารอนานบ่นโวยวายด่าเราด่าแบบต่อหน้ากล้อง เพราะว่าเวลาเราคุยกับลูกค้าเราคุยผ่านกล้องเนาะก็ด่าอะไรเงี้ย แต่เคสแบบเนี้ยคือโอเคนะคะสำหรับแววคือแววก็เจอลูกค้า complain มาเยอะแววก็ไม่ได้แบบ ทำให้รู้สึกนอยหรือแบบอะไรมากมาย แต่ว่า เรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้เป็นเรื่องที่แววเพิ่งเจอมาสองวันที่ผ่านมานะ คือเคสเนี้ยหนักมากๆตั้งแต่ที่เคยเจอมานะคะ ก็คือเรื่องมีอยู่ว่าลูกค้าเนี่ย เขามาทำธุรกรรม <coughs> เขาเดินเข้ามาในธนาคารแล้วก็ โอเคมาให้เราแบบ มาถอนเงินแบบเป็นถอนแบบแบบเป็น cash เป็นเช็คอะค่ะ เราก็โอเคก็สวัสดีตามปกติทักทายอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างโน่นนี่นั่นฉันชื่อนี้นะอะไรเงี้ยเราก็ทักทายตามปกติ เพราะเราเริ่มแบบ ทักทายเขาตอบกลับเขาใช่ไหมคะเขาเริ่มพูดแบบส่ายหัวแบบเหมือนอินเดียส่ายหัวแบบตืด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 อะไรเงี้ย ด้วยความเข้าใจของเรา เราคิดว่าเขาคิดว่าเราเป็นอินเดียเพราะว่าตัวลักษณะของผู้ชายคนนี้ลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้ เป็นอินเดียไงคะแต่ว่าตอนแรกเขาพูดปกติแต่พอเราตอบกับเขาเราพูดกับเขาอะไรเงี้ยเขาก็ พูดแบบส่ายหัวอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบโอเค เราคิดว่ามันเป็นการแบบ ล้อเลียนล้อเลียนสัญชาติแบบเป็นการแบบล้อเลียนเชื้อชาติแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามโอเคไม่เป็นไรเรามองข้ามเรามองเออเราก็ไม่ใช่อินเดียเนาะก็คิดมากไปหรือเปล่าเนี่ยโอเคก็ไม่เป็นไรแล้วเราก็ ถามข้อมูลนะเออข้อมูลที่เราจะต้องกรอกในตัวเช็คกันนะคะว่าเออ อ่าเท่าไหร่จ่ายให้ใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามตามปกติ เขาก็พูดเร็วมาก เขาก็พูดแบบแบบเร็วอะเราแบบเราถามว่าเออแบบเช็คนี้จะให้อ่าออกจ่ายให้ใครคะอะไรเงี้ยเขาก็แบบพูดปุ๊บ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 แล้วเราอะไม่อยากไม่อยากให้งานเราพลาดไง เราก็เลยบอกเออขอโทษนะคะ คุณช่วยเขียนให้ฉันหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเราจะได้แน่ใจว่าสิ่งที่เราได้ยินอะมันถูกหรือเปล่า แล้วก็การสะกดคำอะไรด้วยเราจะได้แบบมั่นใจว่าเออไม่ใช่ว่าออกไปแล้วเขียนผิดแล้วก็ต้องยกเลิกมันมันวุ่นวายเราก็เลยถามเขาเขาก็แบบ โมโหใส่แบบ โมโหมากหน้าแบบไปแล้วแล้วก็แบบเอากระดาษเราที่เราให้เขียนเขียนเขียนเสร็จโยนปุ้มใส่หน้า โยนใส่เราปุ้มโยนลงบนโต๊ะ ตัวเราอะ ไม่ค่อยโอเคแล้วนะกับพฤติกรรมแต่เราก็แบบพยายาม อดทน อดทนมากๆ อดทนให้ถึงที่สุด เราจะไม่ตอบโต้ลูกค้า อ่ะโอเค เราก็ทำไปตึ๊ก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 ก็พิมพ์ข้อมูลไปตึ๊กแล้วเราก็เลยพอเสร็จเราก็เลยบอกว่า confirm นะทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวจะออก จะเงินทั้งหมดที่ออกมาแคชเชียร์เช็คแล้วก็รวมค่าบริการด้วยก็จะเป็นเงินเท่านี้เท่านี้เดี๋ยวเราจะ หักจากบัญชีของคุณเลยนะคะโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็ยื่นเงินสดให้เราปุ้มเขาก็บอกอ๋อโอเค ถ้าคุณจะจ่ายเงินสดเดี๋ยวฉันต้อง ยกเลิกอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะทำตามขั้นตอนนะคะ พอได้ยินแบบเนี้ย ด่าเราใหญ่เลยด่าว่าฉันไม่เคยมีปัญหาโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบเริ่มด่าเริ่มข่มข่มเหงเรามากขึ้นเริ่มแบบอารมณ์ร้อนใส่เรามากขึ้น เราก็เลยพูดไปว่า Excuse me sir please calm down I am helping you right now คือเราไม่ไหวแล้วจริงๆกับพฤติกรรมแบบนี้ เพราะเหมือนกับเราไม่ตอบโต้ตั้งแต่ครั้งแรกครั้งที่สองแล้วเราก็แบบนิ่งๆเฉยๆพยายามอดทนให้ถึงที่สุดเนาะเราไม่อยากแบบ มา อารมณ์เสียใส่ลูกค้าหรือแบบตอบโต้อะไรรุนแรงถ้าเรายังอดทนได้ แต่พฤติกรรมเนี้ยเราอดทนไม่ไหวแล้วเราก็เลยบอกว่า โอเค ให้ calm down นะให้ใจเย็นๆฉันกำลังช่วยเหลือของคุณอยู่ เขาก็เลยแบบนิ่งแล้วก็เงียบนะคะ เราก็เลยเนี่ยเราก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปแจ้งหัวหน้าให้ทราบว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะ ระหว่างที่เรากำลังทำธุรกรรมให้ลูกค้า แล้วเราก็ตอบโต้ลูกค้าไปแบบนี้นะ ให้เธอ เอฟ วาย ไอ ด้วยถ้าเหมือนลูกค้า complain หรืออะไรมาเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น มันมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่า ฉันไม่อยากทำงานเลยอะวันนี้แบบ ต้องเจอกี่คนที่มาใส่อารมณ์ใส่ฉัน เราไม่รู้หรอกว่าโอเคเขาไปเจออะไรมาหรือแบบไปอารมณ์เสียกับอะไรมา แต่ว่าที่เราเจออะคือลูกค้าอเมริกานะคะ เป็นคือเขาค่อนข้างที่จะขี้วีนขี้เหวี่ยงมากๆ มัน อะไรนิดอะไรหน่อยก็วีน อะไรนิดอะไรหน่อยก็โมโหไม่พอใจ เรื่องบางเรื่องอ่ะ เราต้องให้เขารอแบบเรา การเงินอ่ะทุกคนอะไรที่เกี่ยวกับการเงินอ่ะ บางอย่างมันเกินมันเกินการตัดสินใจของเรา เราไม่สามารถที่จะ say yes หรือ say no หรือตัดสินใจเองได้ เพราะฉะนั้นนะบางทีเราต้องไปขอการอนุมัติจาก ผู้จัดการจากหัวหน้าอะไรเงี้ย บางทีเราขอให้เขารอ ทำไมเหรอ why why โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำไมฉันต้องรอทุกครั้งเลยโน่นนี่ด่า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  แววก็ทนนะแววอดทนแบบรู้สึกว่าแบบ มันก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ เพราะเราทำงานเกี่ยวกับด้านบริการลูกค้าเนาะเราก็พยายามอดทนที่สุดแล้วแต่แบบ เคสที่เกิดขึ้นที่วาเล่าให้ฟังอ่ะมันมันเยอะเกินจนแบบว่าจะทนไหวแล้วว่ารู้สึกว่าแบบเหนื่อยมากว่าทำงานกับอารมณ์คนบางทีมันไม่ได้มีเหตุผลเลยแบบเรื่องเล็กๆอย่างเงี้ยคุณมาโวยวายคุณมาขี้วีน คุณมาด่าฉันตะคอกใส่ฉันคุณมาแบบ เหยียดสัญชาติเหรออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคมากๆเลยถึงแม้ว่าเราจะภาษาอังกฤษเราอาจจะไม่ได้แบบยอดเยี่ยมไม่ใช่เป็นเจ้าของภาษาแต่เราเต็มใจที่จะช่วย เหมือนบางคนนะคะเหมือนเหมือนเวลาเขาเดินเข้ามาหาบางคนอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่า ธนาคารอ่ะทำอะไรให้ได้บ้างแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเออ มาแล้วเราช่วยได้ไหมเพราะบางอย่างเนี่ยบางคนคือไม่รู้อะไรเลยเดินเข้ามาในธนาคารแล้วก็ คาดหวังว่าเราจะช่วยได้ทุกอย่างบางอย่างเราทำไม่ได้เราก็บอกว่าเราทำไม่ได้ เหมือนบางคนเนี่ยมีแบบเป็นลูกค้าผู้หญิงผู้หญิงแบบผิวสีอะไรเงี้ยแก่ๆก็เดินมา แล้วก็เอาบิลแบบ บิลบิลค่าค่างวดรถอะซึ่งรถนั้นอะ สินเชื่อนั้นก็ไม่ใช่เป็นของธนาคารเราไงทุกคน แล้วจะให้เราอะช่วยเหลือทำธุรกรรมเกี่ยวกับสินเชื่อนั้นเราทำไม่ได้ถูกไหมเพราะมันไม่ใช่เป็นสินเชื่อของธนาคารเราเราก็พยายามหาทางที่จะช่วยเหลือเขาแนะนำเขาว่าเออเขา ควรทำยังไงให้มันถูกต้องอะไรเงี้ย พอเราแบบเออเดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะคะเดี๋ยวดูให้ว่าแบบสามารถช่วยเหลือได้บ้าง ไม่พอใจดึงเอกสารกลับแล้วก็เดินงอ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 นใส่เราไปหาคนอื่น ซึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าเราแบบ โดนกระทำเยอะมากในฐานะที่เรา ที่เราไม่ได้เป็นคนอเมริกันอะ นี่คือสิ่งที่เราเจอนะจากการทำงานบางทีเราแบบ เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราแบบ เราไม่ได้มานั่งดราม่าให้ฟังแต่ว่าเราอยากเล่าให้ฟังว่าเออเราเจอเราเจออะไรมาบ้างที่ทำงาน ว่าพยายามเต็มที่แล้วว่าเหนื่อยมาก บางทีว่าแบบเหมือนว่ารู้สึกว่าว่าเหมือนแบบเป็นคนแบบ เป็นเพราะเรา ไม่ใช่คนอเมริกันเป็นเพราะเราเป็นเอเชียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เขารู้สึกแบบข่มเหงเรา เอาเปรียบเราอะไรขนาดนี้ว่ารู้สึกว่าเออแบบว่าพยายามช่วยเหลือเต็มที่แต่โอเคภาษาอังกฤษเรามันมันไม่ได้แบบ เจ้าของภาษาเราอาจจะไม่ได้เข้าใจทุกอย่างที่เขาพูดแต่เราพยายามสื่อสารกับเขาให้ ให้ดีที่สุด ว่าทำเต็มที่แล้วว่าแบบรู้สึกว่าการที่เจอลูกค้าทำแบบเนี้ยทำพฤติกรรมแบบเนี้ยใส่ว่าว่ารู้สึกว่าเหนื่อยแล้วว่ารู้สึกว่า ว่าไม่อยากไปทำงานแล้วอะ เออไม่อยากไปทำงานแล้วว่าเครียดว่าแบบ ทำไมต้องเจอคนใส่อารมณ์กับแววตลอดเวลาเลยทั้งๆที่ เราพยายามช่วยแล้วแบบเขาใส่อารมณ์กับเราอะไรเงี้ย เราก็แบบบางทีเราน้อยใจนะว่าแบบ ไม่อยากเจอใครไม่อยากพูดกับใครไม่อยาก อะไรกับใครเลยอยากอยู่คนเดียวไม่อยากออกไปข้างนอกแล้ว ก็ มาเล่าให้ฟังนะคะว่าสิ่งที่ว่าเจอมีอะไรบ้างแต่ว่ายังไงก็ชีวิตก็ต้องเดินต่อ มันเป็นเรื่องในสองวันที่แล้วแต่พรุ่งนี้ก็คือวันใหม่แล้ววันนี้ก็คือไม่ใช่เมื่อวานแล้วเราก็พยายามบอกกับตัวเองเสมอว่าเออ มันผ่านไปแล้วเนาะเราก็วันใหม่ก็เริ่มใหม่ลูกค้าไม่ดีมีแค่สองสามคนแต่ลูกค้าที่ดีมีเป็นยี่สิบสามสิบเป็นร้อยอย่าไปแบบ เอาเรื่องที่มันไม่ไม่ดีเกิดขึ้นในวันนั้นมาเป็นปัญหาในการทำงานมาเป็น ปัญหากับวันใหม่ๆของเราก็บอกแบบนี้บอกตัวเองแบบนี้ตลอดก็แบบเออก็ไม่เป็นไรนอนหลับตื่นพรุ่งนี้ก็วันใหม่แล้วพยายามบอกตัวเองแบบนี้นะคะ ก็เล่าให้สู่กันฟังว่าการทำงานที่อเมริกามันไม่ได้ง่ายเลยว่ารู้สึกว่าผ่านอะไรแรงกดดันมาเยอะมากทั้งแรงกดดันเรื่องงานแล้วมาเจอลูกค้าแบบนี้ว่ารู้สึกว่าเหนื่อยมากแต่ก็ ต้องทน ในเมื่อเราตัดสินใจมาอยู่ที่นี่แล้วเรามีสามีคอยให้กำลังใจเราเรามีคนรอบข้างที่คอยให้กำลังใจเราเรามีพ่อเรามีแม่ที่คอยให้กำลังใจเรา คิดถึงคิดถึงเมืองไทยนะคะคิดถึงมากๆคิดถึงชีวิตในเมืองไทยมากๆคิดถึง ได้ยังไงก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ฟังแววบ่นฟังแววมาดราม่าหรืออะไรก็แล้วแต่จนจบ ก็ ขอบคุณมากๆที่รับฟังตรงนี้แล้วก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขออย่าให้แววท้อขอให้แววมีพลังบวกขอให้แววสู้ ผ่านอุปสรรคไปได้ขอให้แบบทำทุกวันให้ดีที่สุดขอให้เป็นกำลังใจให้แววด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย